มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 46 พูนทวีทำความเคารพคุณนายเปรมอย่างนอบน้อมในทันทีที่ลงมาจากรถและท่านเป็นคนแรกที่เดินออกมาพบเขาเข้าพอดี แม้ มาแต่เช้าเที่ยวนะจ๊ะท่านทักอย่างใจดี มาเยี่ยมหนูเพื่อนหรือชายหนุ่มชะงักนิดหนึ่งแล้วรีบก้าวขึ้นบันไดบ้านโดยเร็วกล้วยไม้ดอกใหญ่ในกระเช้าแขวนที่ชายคาระเบียงเคยทำให้เขาหยุดชมเชยเสมอแต่วันนี้เขาแทบจะไม่ได้มองมันเลยเอ๊ะคุณเพื่อนเป็นอะไรไปครับ อ้าว ตายจริงนี่พาลูกสาวฉันไปตากฟ้าตากฝนมาตั้งครึ่งวันค่อนคืนและยังไม่รู้อีกหรือว่าเขาป่วยไปเสียแล้วตั้งแต่คืนวันนั้นทีเดียวแหละ พูนทวีหน้าเผือดแววตาวิตกกังวลขึ้นมาทันที ผมไม่ทราบเลยจริงๆครับว่าคุณรจนาไฉนป่วย ถ้าทราบก็คงมาเสียตั้งแต่วันรุ่งขึ้นนั้นแล้วโธ่นี่เธอป่วยเพราะความสะเพร่าของผมนะสิครับ อุ๊ยจะเรียกว่าเป็นความสะเพร่าของคุณได้ยังไงจ๊ะสะเพร่าสิครับเขายืนยัน ถ้าผมละเอียดกว่านั้นสักหน่อยตรวจตรารถเสียให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางรถก็คงไม่เสียและคุณรจนาไฉนก็คงไม่ต้องติดค้างกรำฝนอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงจนเจ็บป่วยอย่างนี้หมอว่าเธอเป็นยังไงบ้างครับมากหรือน้อย วันแรกพิษไข้ขึ้นจนไม่รู้สึกตัวเนี่ยจ้ะนี่ค่อยดีขึ้นหน่อยแล้วท่านทำตาพิศวงเมื่อสังเกตดูเครื่องแต่งกายของเขาพูนทวีหัวเราะเก้อเก้อก้มลงมองดูตัวเองซึ่งนุ่งกางเกงขาสั้นถุงเท้ายาวและรองเท้าผ้าใบสำหรับเดินเล่นอธิบายว่า ผมอยากเดินเล่นนะครับเลยเกิดนึกขึ้นมาได้ว่าควรจะมาถามข่าวคราวคุณรจนาไฉนเธอบ้างเพราะผมเองยังถูกหวัดเล่นงานนิดหน่อยเลยครับ ผมอยากขออนุญาตเข้าเยี่ยมเธอสักหน่อย อุ๊ยทำไมจะต้องขออนุญาตล่ะจ๊ะเขานอนอยู่ในห้องน่ะยังซึมซึมอยู่เข้ามาสิจ๊ะฉันจะพาเข้าไป ท่านถอยกลับเข้าไปข้างในเพื่อให้แขกตามเข้าไป คุณปัดอยู่ไหมครับ อ๋อรายนั้นนะหรือออกไปทำงานตามเคยจ้ะ คุณนายเปรมเดินเข้ามาหยุดที่หน้าประตูห้องนอนของบุตรสะใภ้แต่ก่อนจะเอื้อมไปเคาะ ประตูก็เปิดออกเสียก่อนรจนาไฉนยืนเกาะบานประตูด้วยใบหน้าซีดเซียวในตาอันแห้งแล้งและท่าทางอิดโรยซูบซีดของเธอทำให้พ่อเลี้ยงพูนทวีมองดูด้วยความสงสาร คุณเพื่อนผมมาเยี่ยมครับเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าคุณไม่สบายมาก ขอบคุณค่ะ รจนาไฉนตอบเสียงแผ่วเบา ดิฉันไม่เป็นอะไรมากนักอีก 2-3 วันก็คงทำงานได้ ที่ไหนได้ผมดูคุณมีลักษณะเหมือนป่วยมาแล้วตั้งเดือน หญิงสาวยกมือขึ้นลูบใบหน้าพูนทวีสังเกตเห็นว่ามือข้างนั้นสั่นระริกเขาจึงกังวลยิ่งขึ้น ผมว่าคุณนั่งเสียจะดีกว่ากระมังท่าทางคุณอ่อนเพลียมากนะครับจริงไหมครับคุณแม่เขาหันมาถามความเห็นของท่านผู้ใหญ่ จริงจ้ะมานั่งเสียที่เก้าอี้ยาวนี้เถอะลูก คุณนายเปรมเข้าไปประคองหญิงสาวพาไปนั่งที่เก้าอี้ยาวโดยมีพูนทวีกุลีกุจอสอดหมอนอิงเข้าทางเบื้องหลังเพื่อให้เธอนั่งสบายขึ้น เอาผ้าคลุมเสียหน่อยเถอะลูกแม่จะเข้าไปหยิบให้ ไม่ต้องหรอกค่ะคุณแม่คะไม่ได้หรอกจ้ะเช้าเช้าอย่างนี้อากาศเย็นหนูไม่ค่อยยอมรักษาตัวเสียเลยนี่ควรจะนอนอยู่บนเตียงให้สบายแท้ๆไม่รู้ว่าจะรีบลุกขึ้นมาทำไมนั่งอยู่นี่ก่อนนะแม่จะไปหยิบผ้าห่มให้คนป่วยนะพ่อเลี้ยงบอกเสียด้วยว่าเขาดื้อตามใจมากนักไม่ได้ท่านสั่งราวกับรจนาไฉนเป็นเด็กหญิงเล็กๆซึ่งพูนทวีอาจลงโทษเฆี่ยนตีได้ตามความพอใจแล้วลุกขึ้นเดินเข้าไปในห้องคุณรจนาไฉนพ่อเลี้ยงหนุ่มเรียกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ค่ะ หญิงสาวพยายามยิ้มแต่ไม่อาจจะซ่อนรอยอ่อนระโหยโรยแรงไว้ได้ คุณลุกออกมาเมื่อได้ยินเสียงผมใช่ไหม ค่ะ คุณไม่เต็มใจจะให้ผมเข้าไปเยี่ยมคุณถึงในห้องส่วนตัวเขารำพึงอย่างหม่นหมอง เปล่าเลยค่ะรจนาไฉนรีบปฏิเสธทันทีในห้องไม่มีอะไรเป็นความลับนี่คะแต่ที่ดิฉันมีกำลังแรงพอลุกขึ้นมานี่เพราะได้ยินเสียงคุณแล้วดีใจต่างหากดิฉันดีใจจริงๆค่ะ พูนทวีทำตาเป็นประกายยิ้มเล็กน้อยคุณทำให้ผมดีใจอีกแล้ว คุณนายเปรมนำผ้าขนหนูผืนย่อมออกมาจากห้องพูนทวีจึงรับไปคลุมให้หญิงสาวอย่างเอาใจ นั่งคุยกันอยู่ที่นี่นะจ๊ะจะไปสั่งให้เด็กหากาแฟมาให้ แล้วท่านก็ออกไปทางประตูหลังชายหนุ่มโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยถามเบาๆว่า คุณไม่สบายเพราะแรงฝนอย่างเดียวหรือ หมายความว่ายังไงคะ รจนาไฉนย้อนถามด้วยในตาซื่อ ผมเป็นห่วงกลัวว่าคุณจะป่วยคราวนี้ไม่ใช่เพราะแรงฝนอย่างเดียว เขาถอนใจเบาๆคืนนั้นหลังจากที่ผมกลับไปแล้วปัดเขาว่าอะไรคุณบ้างหรือเปล่า หญิงสาวเอียงคอลงวางศีรษะแนบกับพนักเก้าอี้ในตาแห้งผากยิ้มโรยๆปรากฏขึ้นที่ริมฝีปาก คุณไม่ต้องกังวลดีกว่าค่ะพูนทวีชายหนุ่มส่ายหน้า จะห้ามความกังวลของผมไม่ได้ดอกผมเป็นต้นเหตุนี่นะบอกมาตามตรงดีกว่าเขาว่าคุณยังไงบ้าง ถ้าคุณทราบหญิงสาวในตาตกคุณจะทำยังไงกับเขาคะ ก็ต้องแล้วแต่ความรุนแรงที่เขาทำกับคุณ พูนทวีตอบเสียงเครียดถ้าเขาเพียงแต่ตำหนิด้วยวาจาผมก็จะชี้แจงความจริงให้เขาทราบอีกชั้นหนึ่งถ้าเขายังไม่เชื่อผมจะสาบานให้เขาฟังก็ได้หรือถ้าเขารุนแรงกับคุณยิ่งกว่าวาจาผมอาจจะถึงกับสั่งสอนเขาด้วยกำปั้น ลืมไปเสียแล้วหรือคะว่าดิฉันเป็นภรรยา หญิงสาวเอ่ยเสียงเศร้าระคนขมขื่นเขามีอำนาจจะลงโทษภรรยาผู้ทำผิดใจยังไงก็ได้ แต่ต้องไม่ทารุณเกินไปคุณไม่ใช่ผู้หญิงสมัยหินนี่ครับ พูนทวีตอบอย่างฉุนเฉียว บอกบ้างสิว่าคุณป่วยคราวนี้เพราะช้ำใจหรือช้ำกาย รจนาไฉนถอนใจเบาๆ ป่วยการพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วค่ะพ่อเลี้ยงเราเชื่อในความบริสุทธิ์ของเราเอง แล้วจะต้องแคร์คนอื่นทำไมคะ พูดอย่างนี้แสดงว่าต้องมีเรื่องไม่สู้ดีเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสองเป็นแน่ผมจะแก้ตัวได้โดยวิธีใดกันนี่ ไม่ต้องดอกค่ะไม่มีอะไรรุนแรงนักดิฉันจะพอทนได้เขาอาจจะไม่พอใจแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะเขาเองเป็นคนสนับสนุนให้ดิฉันไปกับคุณอย่าเก็บมาวิตกเลยค่ะดิฉันขอร้องเพียงแต่ว่ามาเยี่ยมดิฉันบ้างอย่าเพิ่งทอดทิ้งดิฉันเลย เสียงของเธอสั่นสะท้านอย่างน่าสงสารจับใจ คุณแน่ใจหรือว่าถ้าผมมาแล้วจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อน ดิฉันจะอุ่นใจมากถ้ารู้สึกว่าในชีวิตนี้ดิฉันไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอย่างน้อยก็ยังมีคุณคอยดูแลช่วยเหลืออีกคนหนึ่งความอ่อนแอทั้งร่างกายและจิตใจทำให้หญิงสาวระบายความเศร้าความว้าเหวออกมาอย่างลืมตัว ถ้าคุณแน่ใจอย่างนั้นผมจะไม่ทอดทิ้งคุณเป็นอันขาดคุณรจนาไฉนเขาให้คำมั่นสัญญาหญิงสาวน้ำตาคลอแต่ก่อนจะพูดอะไรออกมาทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงรถแล่นมาจอดหน้าบ้านต่อจากนั้นปัดก็ย่ำโครมโครมขึ้นมาบนบ้านใบหน้าของเขาแดงผิดปกติแต่ก้มศีรษะให้ผู้ทำตัวเป็นแขกพลางทักอย่างร่าเริงมาแต่เช้าเชียวนะเห็นจะท้องขึ้นละสิคนป่วยบ่นเช้าบ่นเย็นว่าคุณภูนทวีน่าจะมาเยี่ยมถามข่าวบ้าง หันมาทางภรรยาทักว่าค่อยแจ่มใสมีเรี่ยวแรงขึ้นมาสิ พูนทวีและรจนาไฉนมองตากันหญิงสาวยิ้มอย่างขมขื่นก่อนเบือนหน้าหลบส่วนพูนทวีย้อนกับปัดอย่างอาจหาญผมนะหรือท้องไม่ขึ้นง่ายๆหรอกตั้งใจจะมาถามข่าวคุณรจนาไฉนเท่านั้นเองเป็นห่วงเพราะตัวเองก็โดนหวัดเล่นงานนิดหน่อยมาถึงคุณแม่บอกว่าคุณรจนาไฉนป่วยจริงๆออกใจไม่สู้ดีเพราะผมเองเป็นคนพาไปกรำฝนคุณแม่ชี้หน้าผมใหญ่ว่าพาลูกสาวท่านไปเที่ยวล้มเจ็บแล้วจะว่ายังไงผมต้องรีบแก้ตัวว่าจะมาโทษผมไม่ได้ต้องโทษคุณปัดแน่อยากแนะนำให้ไปกับผม ใครจะไปโทษคุณล่ะเมื่อพาเขาไปเจ็บแล้วก็มันมาเยี่ยมบ่อยๆก็แล้วกันคนเจ็บจะได้มีกำลังใจหายป่วยเร็วๆหิวจังไปหากาแฟกินกันเถอะ เขาหันมาทำตาดุกับภรรยาอีกครั้งหนึ่ง ลุกขึ้นไปหลังบ้านไหวไหมล่ะไปกินกาแฟ อย่าเลยนะคุณปัดพูนทวีรีบท้วงพลางลุกขึ้นอย่างกระฉับกระเฉงผมจะไปกินเป็นเพื่อนเองกำลังหิวซะด้วยคนป่วยเข้าไปพักเสียเถอะครับกินกาแฟแล้วเดี๋ยวผมก็กลับ ค่ะ รจนาไฉนพยายามจะยันกายลุกขึ้นยืนแต่ยังไม่ทันจะสมความตั้งใจเธอก็ต้องตะลึงตัวชารู้สึกว่าถูกอุ้มจนตัวลอยแล้วถูกกอดกระชับแน่น อย่าค่ะดิฉันเดินได้เธอพยายามดิ้นรนแต่แรงผู้หญิงหรือจะสู้แรงกำยำของปัดได้เขาดุด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยราวกับเป็นสามีที่รักภรรยาอย่างยิ่งยวด ผมรู้แล้วว่าคุณรจนาไฉนเดินได้แต่ไม่ต้องเดินไม่ดีกว่าหรือไม่ต้องอายหรอกนะพ่อเลี้ยงเขาพอรู้อยู่หรอกว่าเขาเคยมีภรรยามาแล้วรู้หรือเปล่า พูนทวียิ้มจืดๆไม่เจือนเพราะเกรงรจนาไฉนจะรู้ว่าเขาเคยมีภรรยามาแล้วดอกแต่ภาพที่ปัดอุ้มหญิงสาวต่อหน้าต่อตาเขานั้นสะเทือนอารมณ์อยู่ไม่น้อยเข้าใจดีว่าปัดเจตนาจะยั่วให้เขาเดือดและเขาก็เดือดจริงๆทั้งที่รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ ปัดอุ้มภรรยาของเขาเข้าห้องไปแล้วพ่อเลี้ยงหนุ่มจึงเดินเลี่ยงเข้าไปในห้องอาหารประยงจัดตั้งอาหารเข้าไว้เรียบร้อยแล้วเขามองดูไข่ดาวและขนมปังอย่างเบื่อหน่าย ลงมือสิคุณ ปัดร้องบอกออกมาจากข้างหลังด้วยน้ำเสียงอันแสดงความรื่นรมพูนทวีเห็นว่าใบหน้าของเขาแจ่มใสจริงๆเมื่อเขานั่งโต๊ะประจันหน้ากันแล้วมันทำให้เขารู้สึกห่อเหี่ยวหนักขึ้น ผมต้องกินกาแฟคนเดียวมา3 วันปัดเอ่ยขึ้นหน้าตาเฉยความจริงเขาก็ต้องนั่งกินกาแฟคนเดียวมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เมื่อกี้คุณว่าคุณแม่ต่อว่าคุณเรื่องพาคุณเพื่อนไปกรำฝนมาหรือครับ ครับ คุณแม่ไม่น่าว่าอย่างนั้นเลยผมต้องขอโทษแทนคุณแม่ด้วยนะครับ โธ่คุณปัดจะต้องขอโทษขอโพยอะไรกันเล่าท่านพูดเล่นนะครับ แต่ท่านอาจจะพูดจริงก็ได้นะ ปัดทำเสียงขรึมท่านรักลูกสาวของท่านมาก พูนทวีหัวเราะสติเริ่มกลับคืนมาเป็นของเขาอีกวาระหนึ่งคุณพูดยังกะจะขู่ไม่ให้ผมพาคุณเพื่อนไปอีกอย่างนั้นแหละ เปล่า ปัดปฏิเสธหน้าเจือนผมเกรงใจคุณกลัวจะเคืองคุณแม่เท่านั้นเอง คุณแม่อาจจะเคืองแต่ผมไม่กลัวอีก 2-3 วันท่านก็หายโกรธพร้อมกับที่คุณเพื่อนหายป่วยจริงไหม แต่คุณนะสิปัดถ้าคุณโกรธแล้วบางทีเราอาจจะต้องโกรธกันไปจนตายก็ได้ เหลวไหล จริงๆนะผมอยากจะถามคุณอีกสักครั้งหนึ่งเลยว่าคุณข้องใจอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับการกลับดึกของเราคืนนั้นพูนทวีถามอย่างจริงจัง โธ่ปัดหัวเราะผมไม่มีอะไรข้องใจเลยเพื่อนรักเราพูดกันรู้เรื่องแล้วนี่นะ ที่ผมต้องย้อนถามอีกครั้งนี้เพราะว่ามีบางคนเข้าใจผมผิดความเข้าใจผิดเช่นนี้ผลเสียหายตกอยู่กับคุณเพื่อนผมไม่ชอบใครที่คุณว่าเขาเข้าใจคุณผิด อุรารัตน์ พูนทวีรีตาอย่างมีในเมื่อออกนามนั้นเมื่อวันที่คุณฝากเขาไปกับผมอุรารัตน์ยั่วโทสะผมเหลือกำลัง เขายั่วยังไงเขาพูดจายั่วเย้าแกมดูถูกว่าที่เรากลับผิดเวลาอย่างนั้นเพราะเราไม่สุจริตต่อคุณเขากล่าวหาว่าผมกับรจนาไฉนสมคบกันกระทำผิดโดยปราศจากความละอายผมเคืองจัง มันธุระอะไรของเขานะ ธุระที่เขาจะเขี่ยคุณเพื่อนให้พ้นทางของคุณนะสิเมื่อคุณเพื่อนพ้นไปแล้วเขาจะได้เข้ามาแทนที่ได้สะดวกคุณก็น่าจะรู้ดี นั่นเป็นความต้องการของคุณเพื่อนไม่ใช่หรือ คุณพูดยังกับไม่ใช่สามีของคุณเพื่อนพูนทวีจ้องหน้าสหายเขม็งไม่ได้ดอกครับใครจะหวังประโยชน์อย่างไรก็ตามเมื่อหวังจะใช้ผมเป็นเครื่องมือผมเคารพในความดียกย่องในความเป็นสุภาพสตรีของคุณเพื่อนเธอเองก็บริสุทธิ์ใจต่อผมฉะนั้นผมจะปล่อยให้คนอื่นมาระบายสีเธอจนเปรอะเปื้อนสกปรกไม่ได้เป็นอันขาดคุณรู้ไหมว่าผมทำยังไง ไม่ทราบ ผมไล่ลงจากรถให้เดินกลับไม่ไกลนักหรอกแต่ค่อนข้างมืดและเตือนให้รู้สึกว่าผมโกรธเท่านั้นเอง ปัดกลั้นยิ้มมองเห็นภาพอุรารัตน์เดินกระฟัดกระเฟียดไปตามถนนมืดๆแล้วหน้าขันนักสมน้ำหน้าอยากปากคอเราะรานนักเจอคนจริงเสียบ้างอย่างนี้แหละดีแล้ว อุรารัตน์ไม่เห็นเล่าให้ผมฟัง อ๋อแน่ละเขาถูกลงโทษนี่นะใครจะเล่าล่ะพูนทวีมองหน้ายิ้มยิ้มของสหายอย่างแปลกใจ ทำไมเขาไม่โกรธแทนคู่รักเขานะผมอยากขอร้องให้คุณช่วยชี้แจงให้เขาเข้าใจเสียทีว่าเราไม่ได้เลวทรามต่ำช้าถึงขนาดนั้นถ้าคุณเพิกเฉยเสียเขาอาจจะนำไปพูดที่อื่นให้เรื่องมันอื้อฉาวขึ้นมาแล้วทีนี้ก็พลอยเหม็นไปตามๆกันผมไม่ชอบการถูกตราหน้าว่าเป็นชายชู้คุณเพื่อนเองก็คงไม่ชอบการถูกกล่าวหาว่าเป็นกากีสมัยใหม่แล้วคุณล่ะโก้อยู่นักหรือถ้ามีใครมาถามว่าเมียมีชู้หรือ ผมหวังว่าจะไม่มีใครโง่และบ้าถึงขนาดนั้นปัดตอบห้วนๆคงจะมีคนโง่และบ้าเข้าจนได้ถ้าคุณปล่อยอุรารัตน์ไว้ตามสบายไม่จัดการปิดปากเสียก่อน เขายกถ้วยกาแฟขึ้นดื่มอึกสุดท้ายบอกลาทันที ผมไปแล้วนะลองคิดดูว่าควรปิดปากแกยังไงอุรารัตน์น่ะคงไม่ดื้อเท่าไหร่ถ้าคุณเป็นคนสั่ง พูนทวีจากไปแล้วปัดยังคงนั่งเคาะโต๊ะอยู่เป็นครู่ใหญ่แล้วจึงลุกเดินเข้าไปในห้องภรรยารจนาไฉนนอนนิ่งหลับตาพริ้มอยู่บนเตียงผ้าห่มคลุมไว้เพียงอกใบหน้าอันงดงามแต่ทว่าซีดเซียวนั้นทำให้ปัดนิ่งอึ้งเขาโยงปลายเท้าเข้าไปยืนชิดเตียงแต่ไม่กล้านั่งเพราะเกรงหญิงสาวจะตื่นเขาพิสดูอยู่เช่นนั้นครู่ใหญ่ในใจอึงอนด้วยความเมตตาและระแวงสงสัย ตัดสินไม่ถูกว่าทุกสิ่งที่เขากระทำต่อผู้หญิงคนนี้นั้นยุติธรรมดีแล้วหรือ รจนาไฉนเคลิ้มฝันไปว่าชายร่างใหญ่โตหน้าตาเหี้ยมเกรียมดุดันมือถืออาวุธมีคมสามแฉกเงื้อง่ามาอย่างทรวงอกเบื้องซ้ายหมายหัวใจของเธอเท้าอันใหญ่โตของเขาย่างสามขุมใกล้เข้ามาทุกทีอุ๊ย อุทานพร้อมกับผวาลุกขึ้นนั่งด้วยความตกใจวูบแรกเธอเห็นปัดมีใบหน้าเหมือนชายในฝันมิมีผิด ปัดทรุดกายลงนั่งข้างตัวเธอทันทีสองมือจับไหล่เธอไว้มั่นตกใจอะไร เขาถามหญิงสาวส่ายหน้าพยายามระงับความตื่นกลัวเบี่ยงตัวให้หลุดพ้นออกมาจากมือแข็งแรงทั้งคู่แต่ไม่สำเร็จ รังเกียจฉันนักหรือเขาทำตาดุ ดิฉัน เธอเม้มปากมองเขาอย่างเจ็บช้ำ ดิฉันทราบดีว่าคุณรังเกียจดิฉันค่ะคุณปัด ปัดขมวดคิ้วแต่ไม่ตอบยืดยาวเขาเปลี่ยนเรื่องใหม่ว่า พูนทวีไปแล้วฉันอยากรู้ว่าเธอเล่าให้เขาฟังหรือเปล่าว่าเราพูดอะไรกันไปบ้าง ดิฉันไม่บ้าถึงเพียงนั้นหรอกค่ะ หญิงสาวเถียงริมฝีปากสั่นระริกแค้นใจจนน้ำตาแทบจะหยดออกมาอีกแต่หักห้ามไว้ได้ด้วยมานะ พ่อเลี้ยงเพียงแต่มาเยี่ยมดิฉันด้วยความห่วงใยเท่านั้นแล้วดิฉันก็ขอร้องให้เขามาอีกมาเพื่อให้ความอุ่นใจแก่ดิฉันมาเพื่อเป็นเพื่อนคนสุดท้ายในขณะที่ดิฉันอาจจะสิ้นลมหายใจเสียเมื่อไหร่ก็ได้ ปัดโกรธเขาลุกขึ้นยืนผงาดบอกเสียงห้วนๆว่าอย่าเพิ่งตายง่ายนักเลยคุณรจนาไฉนคนที่จะมาเป็นเพื่อนคนสุดท้ายของคุณอีกคนหนึ่งนั้นยังมีอยู่นายประวุฒิวุฒิศักดิ์ไงล่ะเขาโทรเลขมาเมื่อวานนี้เองว่าเขาจะมาหาคุณ ประวุฒิ รจนาไฉนเบิกตากว้าง โอ้ประวุฒิจะมาจริงๆหรือคะนี่ อ๋อฉันไม่โกหกเธอแน่นอนคราวนี้เธอคงไม่อยากตายแล้วสินะมีเพื่อนใจที่จะให้ความอบอุ่นทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนี่ ขาดคำปัดก็หัวเราะอย่างเย้ยหยันเสียงดังราวกับจะปกปิดมิให้ใครได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองที่ดูเหมือนกำลังเต้นเป็นบทเพลงแห่งความแค้นและเจ็บนิดๆ